ไหม ไม่เลยค่ะ โอ้ยเบิ่ง โอ้ยเบิ่งดอกนี่ สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า มาเข้าป่ากันค่ะวัน วันที่สิบเอ็ดค่ะ วันพุธที่สิบเอ็ด พฤศจิกาค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบสามประมาณ เกือบเที่ยงค่ะเกือบเที่ยงน่าจะประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่ง แต่ว่าอุณหภูมิก็ค่อนข้างเย็นค่ะ สามสี่ องศาค่ะ ป่าเบิ้งเห็ดกันเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ไม่ไหวเลยเมื่อวานนี้ติดลบหมดมือเลยค่ะ ป่ะ วันนี้เข้าป่าหลังบ้านจ้า ก็มากะลีโอสองคนค่ะ ก็จะเป็นปลาบลูเบอร์รี่กะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะปลาสนค่ะแล้วก็เป็นบลูเบอร์รี่ทั้งไต ช่วงนี้ก็จะ อากาศก็จะเย็นๆจ้า ใกล้หนาวแล้ว เห็ดเขายังซื้ออยู่ค่ะแต่ว่าแม่ขวัญส่วนมากจะเป็นเก็บตากจ้ะ ครับลูกพี่เราก็จะเสื้อมื้อนี้ก็จะหนาหน่อยจ้ะ ไม่มีขนขนฟูด้วยนะเนี่ย มีขนมิ้งด้วยนะเนี่ย <laughs> อันนี้ไม่อย่างลูกประดับอย่างเนี่ย กิ่งไม้เราเนี่ยฮะ ครับ เสื้อมื้อนี้ก็จะค่อนข้างหนาค่ะ แต่ว่าจริงๆไส้กับบ่ค่อยหนาวหรอกค่ะแต่ว่าถ้าเฮามาเขาปลาโดดมันจะเย็นเย็นจัดเนาะ อันเรื่องเกาะอีแม่ก็แบบ เนี่ย ขี้นี่สุดยอด ถึงแบบว่า ดอกจ้าบ่ใหญ่ปานไหนแต่ว่าก็ขาก็สวยจ้ะ ถ้าถากบ่แทะก่อน อากาศมันเย็นจ้ะทั้งเห็บทั้งถากก็จะ ไม่ไม่ค่อยเยอะ สวยๆอยู่นั่นแน่ ว่าละค่ะเอา จักดอกอยู่ใส่จักหัวอยู่ใส่ค่ะ กาบ่ไก่ทางค่ะได้ยินเสียงรถอยู่นะ เฮ้ย ทำอะไรเหรอลูกฮะปีนต้นไม้ โอ้ยขาดคอรอแคเลียค่ะ โอเค โอเคค่ะ โอ้ยเบิ่ง โอ้ยเบิ่งดอกนี่ บ่มีหาพ่นง่อยว่าท่านได้ได้จ้ะ ได้ง่อยซ้ำนั่นแหละ นี่ค่ะ อืม ที่ก็เป็น ซากซากอยู่ค่ะ เหลือทากกัดเท่าก็จะได้เก็บจ้ะ ก็จะยังมีเขายังรับซื้ออยู่ด้วยค่ะ โลประมาณสามสิบสามสิบห้าจ้ะ ช่วงนี้ก็เก็บอยากเก็บตากค่ะเพราะว่า เดี๋ยวหิมะมากค่ะเดี๋ยวเห็ดเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เห็ดตากบ่หลายค่ะ เดี๋ยวบ่คู่กัน แต่ว่าอันจะครับตอนใดนี่ยังบ่แน่ใจเลยค่ะเดี๋ยวแม่ขวัญต้องแบบเบิ่งสถานการณ์ก่อนค่ะ สถานการณ์โควิดเท่านี่แหละ ว่า คือให้มันเศร้ากักโตก่อนนะจ๊ะ เพราะว่าไปเทื่อสามสี่อาทิตย์ไปกักโตสองอาทิตย์ มันก็หมดแล้วแม้เวลาไหมคะบ่ได้เฮ็ดหยัง นี่มันเศร้ากักโตกันเด้อ แกล้งไปเรื่อยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หวังว่าจะเจอค่ะวันนี้ปะ โอ้ยเรามาเจออะไรคะเนี่ยบังดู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 บังบังเพีย โอ้ ก็ได้ไหมเนี่ย สวยเลิศอยู่สวยเลิศอยู่ เฮ้ย ก็สวยก็เลิศกระไรอยู่เนี่ย พี่ขดอนนึงมั้ ยังสวยแต่ว่าข้อพับข้ออ่อนน่ะคือถากกัดข้อค่ะ ข้อขาด เห็นมั้ ถากกัด เนี่ย โอ้ย ไม่เสียบ มันถากกัดข้อขาดหมดค่ะ เห็นมั้ ก็แต่ว่าก็พ่อได้อยู่ เก็บโลดเก็บดอกมันนี่แหละ โอ้ย เห็นไหมคะข้อขาดข้อหลุด เห็นไหมข้อขาด ข้อหัก โอ้ธรรมดาได้มั้ยนี่ บ่ธรรมดาได้ค่ะมื้อนี้ย่างเมื่อย เห็ดห่างมาก เห็ดกอนั่นคืออยู่ในเลยค่ะ ในเหอะคัก ขาใหญ่มาก ไม่เยอะเลยเราอ่ะขาแม่ด้วยน่ะ มีอะไรกินไหมแม่ นมผมล่ะ ไม่ เฮ้ยก็เห็นดอกนี่ หักข้อลอกแค่แร่เนี่ย โอ้ย หนาวเลยหนูนะ โอ้ยลองดู ขาหลุด โอ้ยบ่เป็นบ่เป็นกอกะสะอยู่เห็นบ่ ถ้าเห็ดมันบ่หลายอีหลีสู้ทากบ่ได้ค่ะ คือคนบ่ได้กินเนี่ย ถ้าเห็ดหลายมันก็เหลือทากไว้ให้เราเก็บนะ โอ้ย โอ้คอขาดคอรัว มันยังมาแทะบาน โอ้ย หัวขาดแทบจะบ่เหลือแล้วค่ะ หัวขาดคอรอแค่แล่เลย ก็มาพออยู่ค่ะ น้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง โอ้ยข้อพับข้ออ่อนค่ะ หัวขาดเลย เดี๋ยวถ้าสิไปป่าอื่นเปลี่ยนป่าเดี๋ยวหาแนวรวมกันค่ะ หาเพื่อนก่อน เรื่องของหมาน้อยงอยโพนค่ะ ก่อนซ้ำนี้ก็เอา เจออยู่เจออยู่พี่ค่ะ ไหม เป็นกอบเป็นกำคือกัน เฮ้ย ขาด พุ่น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  เพี่ มา อืม เหลือจากค่ากินก็ได้เก็บอยู่ค่ะ ค่ะ ถ้ากินหัวขาดหัวแว่ง ยังว่าข้อหักข้อพับข้ออ่อนเมื่อจ้ะ ว่า คือถ้าทากบ่กินจะได้ไปประกอบใหญ่เลยมันทากกินมุนไอแงะอยู่ ขาบักยาวขาบักยาว อ๋อคนหาเห็ดเนาะค่ะ มือใดมือบ่มือใดมือบ่ ไหนไหนไหน บางเทื่อบ่นั่งลงมันก็บ่เห็นเลยค่ะ เห็นแต่ดอกมันจั่งซี้คือใบไม้แห้งแห้ง พิษที่มันมักขึ้นมานำกันค่ะ เนี่ยที่มันมักขึ้นซ้อนๆมาใกล้ๆกับเห็ดดำจ้ะ ว่ะ นะ บ่ แต่ว่าทั้งไตกับแดงมันมันสิต่างกันอยู่หลายอยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าเห็นแต่หัวบางเทื่อสิตัดรวมๆกันมาค่ะกันระวังค่ะตัวนี้เห็ดพิษเห็นบ่ จังไง จังสันกับแมนค่ะ ประเภทเดียวกันเลยกับดอกนี้ เป็นเห็ดพิษค่ะ เทื่อเฮาเบิ่งเผินๆมันก็จะคล้ายๆกับเห็ดเห็ดดำเฮาค่ะ เห็ดที่เฮาเก็บเนี่ยเห็นบ่ แต่ว่าทั้งไตนี่มันก็จะต่างกันเยอะเลยล่ะค่ะ นะ แต่ว่าบางเทื่อมันเห็นเป็นแพร่อยู่น้ำกันเนาะ ก็อย่าไปเผลอตัดมันมากกินแล้วกันค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน